คอนเซ็ปต์ก็เป็นรถแข่งนะครับ รถแข่งแนวคุณภาพเสียง ซึ่งคุณภาพเสียงที่ดีแล้ว งานติดตั้งก็ต้องละเอียดประณีตแล้วก็สวยงาม ใช้วัสดุที่เป็นจุดเด่นของที่ร้านอะไรเงี้ย
I wish you fell down in my arms and give way to your whims.
มาคันนี้ค่ะเฮียวางระบบอะไรยังไงบ้างคะ
ครับก็เนื่องจากเอ่อรถ Fortuner คันนี้นะฮะเราดีไซน์ไว้สำหรับแข่งรุ่นใหญ่สุดของการแข่งขัน
คือรถคันนี้ถูกออกแบบเพื่องานแข่งตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ครับ ตั้งแต่แรกเลยครับคอนเซปต์
โอ้โห
ก็คือรถเขามาเดิมๆเลยแล้วเฮียก็
เรา ครับ
คือเขาซื้อมาเพื่อแข่ง
เปลี่ยนเขา
ครับก็คือมันจะเป็นเอ่อรุ่น Unlimit เพราะงั้นเนี่ยเราก็จะต้องดีไซน์เพื่อที่จะได้คะแนนพิเศษกว่าที่มากับ โอ อี เอ็ม มากับรถนะฮะ
ค่ะ
โดยที่เอ่อช่องใส่ TV เนี่ยนะฮะเราก็จะดีไซน์เพื่อที่เวลาขับขี่แล้วมองสะดวก แล้วก็ไอตัว
อืม
Head Unit ตัวเดิมที่มากับโรงงาน ซึ่งมันจะมี Navi เป็น TV นะฮะ
ค่ะตัวโอ
เราก็ยังเก็บไว้เหมือนเดิม
ดี เอ็ม อืม
แล้วก็ดีไซน์มาทำขึ้นมาเป็นสองช่อง เพื่อที่ให้ใช้ได้ทั้งระบบเสียงแล้วก็ระบบภาพ
อ๋อ
ครับผม
เดี๋ยวนะคือโอเอ่อตัวหน้าจอเก่าที่มากับตัว
ฮะ
เก็บไว้ด้วยยังอยู่
รถก็ยังเก็บไว้ยังใช้อยู่
เก็บไว้อยู่ ใช่ครับ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเราจะต้องถอด
ของเก่าออก
วิทยุ TV ตัวเก่าออกและเอาตัวใหม่ใส่ใช่ไหมครับแต่เรา
ใช่
ใช่
ดีไซน์ขึ้นมาให้เป็นสองช่อง เพื่อที่ใส่ได้ทั้งเครื่องเล่นสำหรับฟังเสียงแล้วก็ยังดูหนังเลยว่าดู Navi จากวิทยุตัวเก่าได้เลยครับผม
ค่ะ
อ๋อ
แล้วแล้วหนูเห็น
แสดงว่าสร้างออกมาเป็นสองระบบ
ใช
ใช่ค่รับ
แล้วหนูเห็นก็มี
อืม
front สองตัวด้วย
ถูกต้องใช่ครับ
อื
ก็
มีอะไรบ้างคะเฮีย
ม
ก็ตัว Head Unit ที่เราเล่นนะฮะก็จะมีสำหรับเป็น display เนี่ยเราจะใช้เป็นจอของ Alpine นะครับเจ็ดนิ้ว ซึ่งเป็นจอ Pop Up รุ่น ดี แปดร้อย ครับ
อืม
ซึ่ง ปัจจุบันตัวนี้ก็จะเป็น TV Pop Up ที่มีคุณภาพที่สุดในท้องตลาดของเครื่องเสียงรถยนต์นี้เลยล่ะครับ
หนูเห็นวงการที่วงการเครื่องเสียงที่จะงานแข่งหรืออะไรก็ดีถ้าจะ
ฮะ
TV ก็ต้องรุ่นนี้เลยนะ
รุ่นนี้
ถูกต้องครับผม
เออ
แล้วก็เฉพาะเครื่องเล่นเครื่องเสียงนะฮะเราก็ใช้เป็นเครื่องเล่นเครื่องเสียงตอนนี้ในรถยนต์ที่แพงที่สุดก็คือเป็น
กำลังฮิตเลยมั้งคะ
Alpine รุ่น เอฟ วัน ครับ
อ๋อ
เอฟ วัน
เพราะตัวนี้จะมาพร้อมกับ processor เหมือนกันฮะ
ใช่
ครับผม
โอ้โหคุณผู้ชมคือรุ่นเนี้ยถ้าซื้อ front เขาต้องได้ต้องเอา processor เขามาพร้อมกัน
มาพร้อมกับ processor
เพราะเขาแพ็คคู่
คู่กัน กันใช่ตัวนี้เขาทำงานคู่กันใช่ไหมคะ
ครับ ถูกต้องครับ
อ๋อ
แล้วจะออกมาดีใช่ไหมออกมาเลิศใช่
ฮะ
ใช่ทำไมเขาถึงนิยมแล้วถือว่าเป็นตัว
ไหม
top สุดของเขาเลยอะคะ
ก็ตัวนี้นะฮะมันจะความพิเศษของเขาก็คือ เนื่องจากความเป็น high-end เนี่ยเขาก็ใช้อุปกรณ์ที่ดีที่สุด มาในการทำนะตั้งแต่ตัวถังเป็นทองแดง แล้วก็ processor ซึ่ง ประมวลผลได้ได้เร็ว แล้วก็เก็บข้อมูลได้เยอะนะฮะ
โอ
ทั้ง้ ทั้งหมดเลยครับเอามารวมกัน
รวมถึงความละเอียดของช่องสีของสัญญาณของอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมคะ
คือไอ้ฟันนี่ก็จะเล่นแต่
ครับผม
audio file เลย
ใช่ครับเป็น audiophile ใช่ครับ
ถัดมาตรงที่ลำโพงบ้างค่ะ
อืม
ส่วนลำโพงนะฮะจุดเด่นก็คือเป็นลำโพงจากประเทศสโลวาเนีย ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ทาง ยู ดี ซี เราตอนนี้นะฮะก็คือเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่นะครับ
ทำไมเฮียถึงเลือกเขาอะคะ
ใช่
ลำโพงตัวนี้นะฮะเป็นลำโพงที่เป็น handmade ซึ่งจะผลิตได้ไม่เยอะมากต่อปีนะฮะ
ค่ะ
Handmade นี่ผลิตจากอะไรอะคะ
ทั้ง ก็ประกอบด้วยมือเลยฮะไม่ใช่เครื่องจักร
วัสดุ
ครับผม
นึกแล้วว่าเฮียจะต้องตอบว่าประกอบด้วยมือ
หมายถึงวัสดุ
ครับ
ก็เฮียเห็นโอแบบ
วัสดุ
เขาถามไม่รู้เรื่องเองใช่ปะ
งงหรือว่าอะไรตลอดเวลา
ใช่ แกต้องถามว่า วัสดุนี้วัสดุของลำโพงทำมาจากอะไร
เออทำมาจากอะไร
เออ
เออแล้ว
handmade คืออะไร เฮียก็ตัดตรงตัวเลยไง
ก็ทำด้วยมืออะครับ โอเค
ครับ
วัสดุของลำโพงทำมาจากอะไรคะ
ก็วัสดุทั้งหมดเนี่ยนะฮะปกติแล้วเนี่ยโครงตั้งแต่บาสเกตทั้งหมดเนี่ยนะฮะเขาจะตัด ตัดเป็น ทองเหลืองนะครับแล้วก็มาประกอบ ประกอบซึ่งถ้าเป็นลำโพงทั่วๆไปเนี่ยเขาจะฉีดเป็นอลูมิเนียม die cast
อื
แต่นี่เขาจะประกอบประกอบเป็นทีละชิ้นทีละชิ้น
ม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวโครงเนี่ยเหรอคะ
แม็ก ครับผม
มันจะมีหลายชั้นหลายชิ้น
วัดทีละชิ้นเลยเห
ทีละ
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
รอคะ
ชิ้นถูกต้องฮะ
โอ้โห
แล้วก็ คัดเลือกกันตั้งแต่ ใบมันหรือว่าพวกทั้งใบนะก็จะเป็นวัสดุธรรมชาติ ซึ่งจะมันจะเป็นทำจากไม้ชนิดหนึ่งของทางยุโรปเขาแหละครับ
อื มอืมคือเขาก็จะมีสูตรของเขาเลย
ฮะ ก็
ยังไม่รู้ชื่อแบรนด์เลย
ราคา ชื่อแบรนด์ก็คือเป็นยี่ห้อ ซี อาร์ Speaker ครับทำจากประเทศเอ่อสโลวาเนีย
แล้วลำโพงรุ่นนี้นี่ใช้ไปกี่ดอกกี่ทางหนึ่งทางสองทางสามทางหรืออะไรไงคะ
ลำโพงที่ใช้สำหรับ คันนี้นะฮะก็คือเป็นลำโพงสามทาง
ค่ะ
ค่ะ
ลำโพงสามทางนี้ก็ประกอบด้วย mid bass นะฮะประมาณเจ็ดนิ้วแล้วก็ mid range สามนิ้ว
อ่าฮะ
แล้วก็ tweeter นี่ก็คือเป็นขนาดยี่สิบแปดมิลฮะยี่สิบแปดมิลลิเมตร
อ
ครับผมื
ม อันนี้เป็นเจ็ดนิ้วไม่ใช่หกจุดห้า
ครับเจ็ดนิ้ว
เจ็ดเลยขนาด
ขยายออกมาอีก
เจ็ดนิ้ว
ขนาดแปลกดีนะ
นะฮะก็คือ
คือเหมือนเหมือนขนาดนี้มันไม่ค่อยมี
ก็ ส่วนใหญ่ลำโพงยุโรปหลายๆหลายๆยี่ห้อก็จะ
อ๋อเหรอคะ
ขนาดเป็นประมาณนี้โอ้โหต่อมาเลยค่ะคุณผู้ชม
ประมาณเจ็ดนิ้วใช่ครับ เพื่อ
ราคาอยากรู้ราคา
ตกใจหมดเลย
ตกใจหมดเลย
ก็เห็นลำโพงมันแบบ ต้อง handmade ต้องใช้วัสดุนั้นนี้โน้นมันก็ต้องถามราคาสิคะ
เออเอออยากรู้เหมือนกัน
หน้าเงินก็อย่างนี้แหละ
เฮีย
รา
หน้าเงินก็อย่างเงี้ย
รา รา
ประมาณก็ได้ค่ะเฮีย
ราคานะครับก็รุ่นเอ่อ ซี อาร์ Speaker เนี่ยมันเป็นรุ่นใหญ่สุดคือรุ่นนี้เป็นรุ่น top line ของเขาเลยนะฮะแล้วก็ขายอยู่ชุดหนึ่งก็คือสามทางนะอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น ครับผม
บ้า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 จ้า
สี่แสนห้า
โอ้
ไปไม่ถูกเลย
ได้
คอแห้งเลยค่ะ
ได้นานแล้วนมฉันทั้งตัวเลยสี่แสนห้าบ้า
บินไปเกาหลีได้เลยอะอีกแล้ว
เออ
ความละเอียดความใส่ใจครับบางทีบางจุดที่เราขนาดเจ้าของรถคิดว่าไม่เป็นไรหรอกนิดหน่อยน่าจะผ่านไปได้โอเคแต่พอดีเจ้าของร้านเขามาเห็นหรือช่างเห็นเขาก็จะไม่โอเคก็ต้องถอดไปทำใหม่งานถ้าไม่ดีจริงๆที่ร้านก็จะไม่ให้ผ่านเด็ดขาดครับ
คุณผู้ชมคะไปดู Hot Sound กันดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณวัด คุณวัดคะวันนี้มาอีกแล้วค่ะ รายการ Xsursound คุณวัดเอาอะไรมาให้เรา Hot Sound กันคะ
อ่าเป็นลำโพงยี่ห้อ เค ดับเบิลยู ที นะฮะ
เขามีความพิเศษในตัวเองขนาดไหนอะคะ
อ่าแนวเสียงเนี่ยจะเป็นออกอ่าเปิดกว้างแล้วก็พุ่งไกล
อืม
เปิดกว้างพุ่งไกล เพราะฉะนั้นก็เป็นแนวเสียงดังและดี
เสียงดัง
อ่าดังและดีแล้วก็อ่าถ้าวัยรุ่นหน่อยก็คือเสียงมันจะออกแซดแซดหน่อยโป๊ะโป๊ะ
แซดๆยังไงอะคะ
อ่าถ้าเทียบกับนักร้องก็จะเป็น ติ๊กชิโร่
อ๋อ ออกแนวออกแนวแบบว่า
ยังไงอ่ะ
โจ๊ะโจ๊ะทึมทึมนิด
โจะโจะอ่า
อ๋อแล้ววันนี้เอามาให้เราได้รู้จักกี่รุ่นคะ
นึงอืม
อ่าสามรุ่นฮะจะเป็นรุ่นเสียงกลางหกนิ้ว
ค่ะ
ค่ะ
นะเสียงกลางแปดนิ้วแล้วก็ Subwoofer สิบนิ้ว
อ
โอ้โห เพราะฉะนั้นเรามาเจาะกันทีละรุ่นเลยดีกว่าค่ะ
ืม
เริ่มจากรุ่นเล็กสุด เล็กสุดนะคะคุณผู้ชม
อ่า
อ๋อค่ะรุ่นกลางหกนิ้วเลยค่ะ
รุ่นหกนิ้ว
อันนี้สามสิบหกนิ้ว ค่ะต่อเลยค่ะ
ครับเอ่อเริ่มด้วยตัวเสียงกลางหกนิ้วนะฮะตัวนี้เนี่ยความไวค่อนข้างจะสูงนะฮะเก้าสิบห้า ดี บี นะครับแล้วก็
โอ้
จะตอบสนองความถี่ตลอดย่านค่อนข้างจะแฟลตนะฮะเหมาะกับงานที่เป็นลักษณะว่าเปิดฟังนอกรถนะฮะเสียงค่อนข้างจะชัดเจนแล้วก็ดังไกล
อืม อืม อืมใครที่ชอบเพลงมันๆ
นะฮะ
เพลงแบบว่าถึงถึงนี่ตัวนี้ตอบสนองได้ดีเลย
อ่า ใช่ครับผม
แนะนำตัวนี้เลยมาที่ตัวต่อไปบ้าง
อืม
ครับผม
ค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นรุ่นเสียงกลางแปดนิ้วนะฮะ
ค่ะ
ตัวนี้ค่อนข้างจะกำลังได้รับความนิยมสูงเพราะว่าจะถูกติดตั้งในรถที่เป็นลักษณะว่าเป็นเสียงดังฟังชัดนอกรถนะฮะเนื่องจากว่าตัวเสียงกลางของ
อื ม
เค ดับเบิลยู ที ทุกรุ่นเนี่ยความไวค่อนข้างจะสูงนะฮะแล้วก็เป็นลำโพงที่ว่าไม่กินวัตต์นะฮะ
อือหือ อืม ที่ฟังมานี่จุดเด่น
อืม
character เด่นๆของ เค ดับเบิลยู ที เนี่ย
ฮะ
คือความไวและการตอบสนองได้ดีเลยใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ฮะ
อืม
จึงทำให้เสียงกลางเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนนะฮะแล้วดังไกลครับผม
อืม แล้วตัวกระดาษตัวกรวยนี่ล่ะคะ
อืม วัสดุที่ใช้
ตัว กรวยกระดาษเนี่ยจะค่อนข้างจะบางเบาแล้วก็มีความทนทานพอสมควรนะฮะ
บางเบาแต่มีความทนทาน
ใช่ครับอ่า
บางนี่ก็ไม่น่าจะทนทานแล้วนะคะ
เออดูมันขัดกันนะคะบางเบาแต่ทน
อ่าถูก ถูกเคลือบด้วยอ่าตัวสารเคลือบกระดาษอย่างดีนะฮะแล้วก็การประกอบเนี่ยจะ
อืม เนียบมาก
ค่อนข้างจะเนียบมากนะฮะ
ใช่ค่ะ เพราะดูจากสายตาคุณผู้ชมค่ะ คือเท่ากันช่องว่างร่องอะไรพวกนี้พอดีเป๊ะหมดเลย
สังเกตจากตัวแม่เหล็กจะชุบโครเมียมแล้วก็มี
ค่ะ
การประกอบที่ค่อนข้างจะเนียบมากฮะหนวดกุ้งต่างๆนะฮะ
นะคะ เออแม้กระทั่งการแบบว่า เจียตะกงตะกั่วอะไรเงี้ยก็ยังแบบเรียบร้อยกิ๊บเลยนะ
ครับผม
โอ้โห นี่แค่ลำโพงเสียงกลางเท่านั้นเรามาดูเจ้าดอกใหญ่ดอกนี้เลย
ครับ
จุดเด่นจากสายตาที่คุณแป้งเห็นคือความลักษณะของคำว่าแข็งแรง
ใช่เดี๋ยวกำลังจะพูดเลย
โดดเด่นมากเลยอะค่ะ
ดูว่าแบบหนัก
ครับ
อะไรเงี้ยแข็งแรงแน่ๆค่ะทนทานแน่
ครับตัวนี้จะเป็นตัว
อือฮะ
Subwoofer สิบนิ้วของ เค ดับเบิลยู ที นะฮะค่อนข้างจะหนักนะฮะ
อ่า อ่าฮะ
ตัวนี้ลักษณะพิเศษก็คือว่าจะค่อนข้างจะ หนักแน่นนะฮะน้ำเสียงจะหนักแน่นดุดันนะฮะกระแทกกระทัน
อืม
พอสมควรแล้วก็
นี่เลยชัดเจนมาก หนาใหญ่มาก
ๆโอ
แม่เหล็กสองชั้นนะฮะตัวนี้เนี่ยไว้สามนิ้วนะฮะสังเกตตัวไว้
้
โอ้โหหนามากคุณผู้ชมอืมแล้วตัวโครงนี่
ครับผม โครงนี้จะจะเป็นเหล็กหล่อชุบโครเมียมอย่างดีนะฮะ
โอ้โหแน่นมากคุณผู้ชมค่ะ
อ๋อ
หนักมากนะฮะ
โอ้โห หนักมากนะตัวนี้
ครับผมหนักมาก
อืม อย่างที่บอกใครที่ชอบมันมันดังๆแต่รายละเอียดเสียงดีๆเค
ครับ ครับ
ดับเบิลยู ที คืออีกหนึ่งทางเลือกของที่อยู่ตอนนี้
อืมคุณผู้ชมทางบ้านต้องสนใจกันแล้วล่ะค่ะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ไหนคะ
ได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะฮะหรือเบอร์โทรตามข้างล่างนี้ครับผม
ใช่แล้วค่ะ
อืม
คุณผู้ชมคะ แล้วนี่ก็คือสิ่งดีๆจาก เค ดับเบิลยู ที ใครชอบแนวนี้ก็รีบโทรเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ยังไงวันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณวัด รอบหน้ามีอะไรก็มาให้เราได้ฮอตซาวกันต่อนะคะ คุณผู้ชมพักเดี๋ยวเดียวนะคะ อย่าเพิ่งไปไหนนะ รอแป๊บนึงค่ะ คนเนี้ยกินกรีนสลีน ว้าว
ส่วนคนนี้ไม่ได้กินกลีเซอรีนอ่ะหุย
งั้นกินเถอะ